สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ YouTube Channel นะครับ ชื่อช่อง My Vintage Diary นะครับ วันนี้เราก็จะมานำเสนอสว่านแท่นนะครับ ตัวสว่านแท่นนะครับ สภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้วนะครับ แต่ก่อนอื่นก็มาดูรูปร่างหน้าตาโดยรอบกันก่อนนะครับ อ่า ตัวนี้เป็นด้านหน้านะครับ ตัวนี้เป็นด้านหน้า หมุนมาด้านข้างครับผม ไปดูด้านหลังกันนะครับ แล้วก็ด้านข้างอีกข้างหนึ่งโอเค นี่นะครับ ครบรอบหนึ่งรอบแล้วนะครับผมก็คือตัวนี้นะครับเป็นสว่านแท่นนะครับ เป็นสว่านแท่นยี่ห้อ King นะครับ เป็นสว่านแท่นยี่ห้อ King นะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม เค เอส ดี สามสิบสี่ เอ็ม นะครับผม ตัวนี้ก็ Made in Taiwan นะครับ ตัวนี้จะเห็นว่าสามารถปรับรอบได้ สี่ step นะครับ มี Modulation สี่ ตัวนะครับ ตัวนี้ก็คืออย่างที่ผมแจ้งไปนะครับ เป็นยี่ห้อ King สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับผม แล้วก็เป็นสภาพมือสอง แต่ว่าได้มีการทำสีใหม่นะครับ เปลี่ยนลูกปืน ล้างอัดจระบีนะครับ ก็สภาพสามารถใช้งานได้เลย เป็นสภาพมือสองนะครับ ตัวนี้ก็ความสูงอยู่ประมาณเมตรยี่สิบนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดูข้างหลัง ตัวนี้มอเตอร์นะครับ ไปดูกัน มอเตอร์นี่จะเป็นมอเตอร์มิตซูนะครับ เป็นมอเตอร์มิตซูนะครับ เดี๋ยวดูนิดนึง อ่า โอเค อ่า ตรงนี้ อ่า เป็นมอเตอร์มิตซูนะครับผม อ่า ครึ่งแรง เป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับ เป็นไฟบ้าน ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟสองสายนะครับผม ไฟเฟสเดียว ไฟ single phase นะครับ ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ หรือไฟบ้านนะครับผม เป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับผม เดี๋ยวเราจะมาทดลองเครื่องกัน แล้วก็จะมีหลอดไฟให้นะครับ สวิตช์ก็เป็นสวิตช์เดิมๆเลย หัวจับสว่านเนี่ยก็คือเป็นหัวจับสว่านขนาด เอ่อ จะเขียนว่าเป็น หนึ่งถึงสิบเก้า มิล หนึ่งถึงสิบเก้า มิล สามารถจับดอกได้จนถึง หก หุนนะครับ หรือใหญ่กว่าเล็กน้อยได้ เป็น อ่า ตัว ตัว ตัวแกนเนี่ย ตัวรูเป็น เจ ที สี่ นะครับ ตัวรูเป็น เจ ที สี่ ตัวนี้เป็นสว่านแท่นคิงรุ่นคอยาวนะครับ จะเห็นว่าเป็นรุ่นคอยาวนะครับ มาดูหน้าโต๊ะกัน หน้าโต๊ะนี้ก็ อ่า สภาพผ่านการใช้งานเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าไม่มีรอยเชื่อม ไม่มีรอยแตกนะครับ แล้วก็ไม่มีรอยเจาะใดๆเลยนะครับผม ใช้งานมาเพียงเล็กน้อยนะครับ แล้วก็ไปดูฐานด้านล่างก็เหมือนกันนะครับ ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อม ตัวนี้ก็มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อยนะครับ มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อย ทั้งตัวไม่มีรอยแตก ไม่มีรอยเชื่อมนะครับผม ใช้งานปกติ เฟืองสะพานสมบูรณ์นะครับ หมุนขึ้นลงได้ปกติเลย เฟืองสะพานหมุนขึ้นลงได้ปกติ โยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ โยกซ้ายขวาได้เลยนะครับ ปกติ เดี๋ยวเราจะมาวัดความสูง แล้วก็เดี๋ยวทดลองเครื่องกันนะครับผม ครับผมก็ที่แจ้งไปนะครับ ตอนนี้เราจะมาวัดความสูงนะครับ ความสูงของสว่านแท่งยี่ห้อคิงตัวนี้นะครับผมก็คือความสูงจากพื้นด้านล่าง จนมาถึงฝาครอบด้านบนนะครับ อยู่ประมาณร้อยสิบ ร้อยสิบสามเซนนะครับ อยู่ประมาณร้อยสิบสามเซน ความสูงจากพื้นด้านล่างจนถึงฝาครอบด้านบนนะครับ อยู่ประมาณร้อยสิบสามเซนนะครับร้อยสิบสามเซนอ่า ประมาณร้อยสิบสามเซนนะครับ แล้วก็ความสูงจากเฟืองสะพานนะครับผม ระยะชักใช้งานก็อยู่น่าจะอยู่ประมาณห้าสิบเซน นะครับจากเฟืองสะพานนะครับห้าสิบเซนมาจนถึงหัวจับนะครับ ประมาณห้าสิบเซนนะครับผม ความสูงของมันนะครับ ตัวนี้เป็นรุ่นหนักเลยนะครับ เป็นรุ่นคอใหญ่ เป็นรุ่นคอใหญ่นะครับ เป็นรุ่นคอใหญ่แล้วก็เป็นรุ่นคอยาวลูกปืนใหญ่นะครับผม ตัวนี้ก็อย่างที่แจ้งไปคือเป็นสภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับ แต่ว่าทำสีเรียบร้อย อาอัดจารบีล้างลูกปืนเปลี่ยนลูกปืนใหม่ให้ ใส่หัวจับตัวใหญ่ให้เลยนะครับ เป็นยี่ห้อ King นะครับ เป็นงานไต้หวันนะครับ เป็นงานไต้หวัน เป็นรุ่นงานหนักนะครับ มอเตอร์ก็เป็นมอเตอร์มิตซูครึ่งแรงนะครับ เป็นไฟบ้าน ไฟ single phase ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับผม เสียบปลั๊กใช้งานได้เลยครับผม เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องกันนะครับผม มาลองเครื่องดูกันนะครับ อ่า เดี๋ยวลองดูเปิด ฝาครอบให้ดูกันก่อน อ่า นี่ เป็นมูเล่ชั้นสองตัว เป็นมูเล่ชั้นสองตัว สามารถปรับ speed ได้สี่ speed นะครับ ปรับได้สี่ speed เป็นมูเล่ชั้นนะครับสองตัว สภาพใหม่เลยนะครับ สภาพใหม่ พ่นทำสีเก็บงานเรียบร้อยนะครับผม อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาลองเครื่องกันนะครับ ครับ ตอนนี้เราก็มาเสียบปลั๊กนะครับ ลองไฟลองเครื่องกันนะครับผม เสียบปลั๊กเรียบร้อยแล้วนะครับ กดสวิตช์เปิดได้เลย อ่า มาดู ตอนนี้สว่านหมุนแล้วนะครับ หัวนิ่งเลยนะครับ หัวนิ่งเลย หัวนิ่งเลยนะครับผม เครื่องเงียบเลยครับ เสียงเงียบมากเลยนะครับผม อ่า มาดูเลย ลองมาดูมือจับ กดลงนะ ปล่อยขึ้น อ่า ใช้งานได้ปกติครับ อ่า โอเคนะครับ แล้วก็มาดู สวิตช์ไฟ อ่า ทุกอย่างใช้งานได้ปกตินะครับผม หัวนิ่งเงียบนะครับ รอบสามารถปรับได้สี่ step นะครับ อ่า ปิดสวิตช์ไฟนะครับ สภาพใช้งานได้ปกติเลย สภาพมือสองผ่านการใช้งานแล้วนะครับ เงียบเลยนะครับผมตัวนี้ ถ้ารอบช้าก็เส้นสายพานจะอยู่ด้านล่าง ถ้ารอบเร็วเส้นสายพานก็จะอยู่ด้านบนนะครับ มีโมเล่ชั้นสองตัวนะครับผม ยี่ห้อ King ครับผม ยี่ห้อ King Made in Taiwan รุ่นงานหนักเลยครับผม ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อมนะครับผม โอเค อ่าเรียบร้อยนะครับ หัวนิ่งเลยนะครับ ครับเราก็ได้ดูการทำงานของสว่านแท่น King ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ จะบอกรายละเอียดอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็คือเป็นสว่านแท่นหรือแท่นเจาะนะครับ ยี่ห้อ King นะครับ ความสูงอยู่ประมาณเกือบเกือบเมตรยี่สิบนะครับ ความสูงจริงๆอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบสาม หรือ หนึ่งร้อยสิบสี่ เซนนะครับผมตัวนี้สภาพผ่านการใช้งานแล้วครับ แต่ว่าได้ทำการทำสีให้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนลูกปืนอัดจารบีนะครับ แล้วก็หัวจับนี้สามารถจับดอกสว่านได้จนถึง สิบเก้า สิบเก้า มิลเลยนะครับ จับดอกสว่านได้จนถึง สิบเก้า มิลเลยนะครับ เป็นหัวใหญ่นะครับ แล้วก็หน้าโต๊ะหน้าแท่นนี่ก็ มีร่องรอยการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับผม มีร่องรอยการใช้งานเล็กน้อย แล้วก็ ตัว หมุนขึ้นลงนี่ก็ใช้งานได้ปกตินะครับผม แล้วก็ตัวฐานด้านล่างก็มีร่องรอยการใช้งานมาเล็กน้อยนะครับผม แล้วก็ทุกอย่างได้ทำการทำสีนะครับ ทุกตัวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแท่นฐานตั้งนะครับ หรือเสากลาง ไม่มีรอยแตกร้าว ไม่มีรอยเชื่อมนะครับ ตัวนี้มีหลอดไฟมาให้ด้วยนะครับผม ตัวนี้เป็นมอเตอร์มิตซู ไฟบ้าน ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ครึ่งแรงนะครับผม เป็นตัวครึ่งแรง เป็น single phase นะครับผม ตัวนี้ อ่า มูเล่ก็จะเป็นมูเล่ชั้น สอง ตัวนะครับ สามารถปรับความเร็วได้ สี่ step อ่า ตัวนี้ก็ ถ้าเกิดสนใจนะครับ ก็ติดต่อได้นะครับ โดยติดต่อทาง Facebook ก็ได้นะครับ Facebook ชื่อสถาพรโสภานะครับ Facebook ชื่อสถาพรโสภา เบอร์โทรศัพท์นะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง แปด เก้า แปด สาม หก สี่ นะครับ เป็นเบอร์โทรศัพท์แล้วก็เป็นเบอร์ไลน์ด้วยนะครับ สามารถ add ไลน์ด้วยเบอร์โทรศัพท์นี้ แล้วก็ทักมาสอบถามกันได้นะครับ ตัวนี้ก็ สว่านแท่นตัวนี้ก็ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ รวมจัดส่งนะครับ จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทยนะครับ จัดส่งโดยพัสดุภัณฑ์ไทย แล้วก็ตัวนี้นี่ก็ไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางนะครับ โอนเงินก่อนจัดส่งสินค้า โดยโอนเงินบัญชีกสิกร ชื่อบัญชีณัฐพงศ์ขายแก้วนะครับ ชื่อบัญชีณัฐพงศ์ขายแก้ว เลขที่บัญชี ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับ ศูนย์ สาม สาม หนึ่ง แปด เก้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง นะครับผม เป็นบัญชีกสิกร ต้องขอโทษลูกค้าด้วยนะครับ ว่าทางร้านไม่สะดวกเก็บเงินปลายทางนะครับ ต้องโอนเงินก่อนจัดส่งสินค้า ลูกค้าสามารถเช็คเฟซได้นะครับ เช็คเฟซได้นะครับ หรือว่าจะโทรศัพท์มาก็ได้นะครับ หรือว่า add ไอ ดี ไลน์คุยกันนะครับ ตัวนี้มันเป็นช่อง YouTube ของผมนะครับ ก็คือเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับโชว์สินค้าไว้นำเสนอสินค้านะครับ สินค้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องมือช่างแนววินเทจนะครับ ลูกค้าก็สามารถทัก คอมเมนต์ด้านล่างเลยก็ได้นะครับผม ตัวนี้ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ ราคา หนึ่งหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทนะครับ สภาพผ่านการใช้งานแล้วนะครับผม แต่ว่าได้ทำสีให้นะครับผม แล้วก็เปลี่ยนลูกปืน อัดจระบีให้เรียบร้อยนะครับ มอเตอร์ครึ่งแรงตามที่ผมได้กล่าวไปนะครับผม ก็ ขอบคุณทุกท่านนะครับที่สนใจสินค้าแล้วก็ดูคลิปวิดีโอมาจนถึงท้ายนี้เลยนะครับผมก็เดี๋ยวจะมีสินค้ามานำเสนอ หรือว่าจะมีสินค้าเครื่องมือช่างแนววินเทจมามาโชว์ให้อีกนะครับผมถ้าชอบก็รบกวนช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมขอบคุณมากนะครับผมสวัสดีครับ